702ทราบเปลี่ยน
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ควบคุมระบบน้ำท่วมนะฮะที่ดินแดงนะกทม2เมื่อกี้อยู่ที่ลาดกระบัง พอมองไปทางแปดริ้วโอ้โห ฝนมามืดเลย แล้วตอนขับรถมาก็ลมแรงมาก ก็เลยเข้ามาที่ศูนย์ดูเรดาร์หน่อย ก็เดี๋ยวลองอธิบายให้พี่ชื่ออะไรนะครับอีกที
สมจิตครับ
พี่สมจิตใครแล้วก็เจอนะอ๋อนี่พี่เขาแต่งชุดนี้ประจำนี่
ครับผม
มาน้ำท่วมไม่ท่วมก็ใส่ชุดนี้แหละ ใครแล้วรู้ว่าไปลุยน้ำท่วมโอ้
ครับผมครับผม
น้ำยังไม่ท่วมแล้วก็ใส่ชุดนี้
เตรียมพร้อมครับ
พร้อมอ้าวสถานการณ์น่ากลัวไหมเนี่ย
ครับผม วันนี้สำหรับวันนี้นะสถานการณ์ดูเท่าที่ติดตาม กลุ่มฝนจากเรดาร์นะครับไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่า กลุ่มฝนเคลื่อนตัวเร็วจาก น่าจะจากที่ลมแรงนะครับเคลื่อนตัวเร็วครับผม
ลมแรงนะ
กลุ่มฝนเกิดขึ้นบริเวณฉะเชิงเทรานะอยู่
ที่แปดริ้วนะครับ
ครับผม แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าพื้นที่กรุงเทพนะตอนนี้ก็ถึงแถวมีนบุรีลาดกระบังหนองจอกแล้วนะฮะ
โอเคก็
แนวโน้มฝนเนี่ยกระจายตัวน่าจะลดลงนะฮะไม่เหมือนคราวก่อนนะครับ
โอ้ อ๋อคือไม่อ้อยอิงมากนะ
ครับผม ครับผมไม่ว่าอีกเคลื่อนตัวเร็วครับ
เคลื่อนตัวเร็วคิดว่าจะผ่านกรุงเทพภายในกี่ชั่วโมงเนี่ย
ครับผม คิดว่าจะเข้าพื้นที่กรุงเทพประมาณใน1 ชั่วโมงอีกข้างหน้านี้นะฮะ
ครับตรงนี้คือประเวศนะ
ครับนี่ประเวศนี่ลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกนะ
ลาดกระบัง นี่เข้าแล้วนะฮะ
เข้ามาแล้วครับ
เข้าแล้วเพราะนั้นพวกเราแต่ว่าลมแรงนะ
ครับผมลมแรง
ฝนน่ากลัวนะเมฆมืดเลย
ไม่น่ากลัวครับ
ครับ
ก้อนก็ไม่กระจุกตัวนะฮะเป็นลักษณะกระจาย
กระจายนะ
นะกลุ่มฝน
แต่กลุ่มอันนี้สีแดงนี่อยู่ในทะเลเหรอ
นะครับ อยู่อันนี้อยู่สมุทรปราการครับสมุทรปราการ
สมุทรปราการนะ นั้นสมุทรปราการก็จะโดนก้อนนี้หนักหน่อย
ครับผม
แล้วก็แต่ว่าเราก็สังเกตเห็นแล้วปริมาณน้ำฝนมาแล้วครับ
ครับผม
สะสม1 ชั่วโมง
สะสม1 ชั่วโมงที่คลองหลวงแพ่งนะฮะ
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ไปหลงแพงเมื่อกี้
อันนี้ 22 มิล ครับผม
ที่ผมอยู่เลยแหละ
ครับผม
22 มิลนะ
22 มิลครับเพิ่งจะ
ใน1 ชั่วโมงนะ
ครับเพราะว่า มันผ่านไปเร็วนะฮะเราก็เลยไม่เยอะ
ผ่านไปเร็วนะแล้วก็ 15.5 มิลที่คลองประเวศ
ครับที่ประเวศ
เมื่อกี้เลยแหละ
ช่วงถนนร่วมพัฒนาครับ
โอเคที่ก็จะเน้น2จุดนี้เป็นจุดที่ปะทะจาก
ครับผม นอกนั้นก็เล็กน้อยฮะแทบไม่มีผลอะไรเลยครับผม
ครับ หนองจอก3 มิล
ครับผม
ก็ประตูระบายน้ำคลอง13
คลอง
3มิล
13ครับผม
คลองแสนแสบ 2.5 มิล
ครับผม
ดูระบายน้ำคลองลาดกระบังเอาเมื่อกี้ผมไปมา 1 มิลก็ยังไม่เยอะ
ครับ ครับ อย่างครับอย่าง
อันนี้ real time ไหมฮะ
real time ครับอันนี้ real time
real time นะ
ประมาณ
โอเคแต่ว่าเราก็ต้องติดตามเฝ้าติดตามนะ
ครับติดตามตลอดครับ
ครับแล้วก็แต่น้ำท่วมขังก็ยังไม่มีนะ
ยังไม่มีครับ
อันนี้รายได้นี่อัปเดตทุกกี่นาทีครับ
อันนี้อัปเดตตลอดเวลาครับ
อ๋ออัปเดตตลอดเวลานะ
อันว่าแต่ที่ออกเว็บจะอัปเดตประมาณ5 นาทีทุก5 นาที
อ๋อที่อันนี้เร็วกว่าเว็บนะ
อันนี้เร็วกว่าเว็บนะ
แต่ดูมันก็ก้อนใหญ่เหมือนกันนะพี่
real time ครับก้อนใหญ่ครับจากตั้งแต่อ่าวไทยจนถึง
มันเคลื่อนที่ยังไงเนี่ยมันเคลื่อนที่ยังไง
ลำลูกกา เคลื่อนที่ไปแนวตะวันตกครับ
มันตกนะ
ตะวันตกเคลื่อนมาเรื่อยๆนะ
ตกอย่างเดียวเลยไม่มีเฉียงเหนือ
จะเฉียงลงล่างนิดหน่อยครับ
เฉียงหน่อยก็ดีก็ฉลับ
เฉียงใต้นิดหน่อยครับผม ไม่งั้นเราจะเจอตรงกลางเต็มๆเลยนะฮะถ้าตะวันตกเต็มๆนะ
อ๋อครับ แต่ตอนนี้ที่ปลอบบางคือลาดกระบังนะเพราะลาดกระบังตอนนี้น้ำยังเต็มพื้นที่อยู่
ครับผม
ก็อาจจะต้องระวังลาดกระบังนิดนึงนะฮะ
ครับ
งั้นก็ต้องคอยมอนิเตอร์ลาดกระบังหน่อยนะ อ่ะ
เนี่ยครับภาพเคลื่อนไหวแนวทิศทางเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะ
อ๋อ
ออกไปแนวนี้ นะ อันนี้แนวทิศทางเคลื่อนตัวกลุ่มฝน
โอเคแต่ก็ลงไปปากน้ำเยอะหน่อย
ใช่ครับลงอ่าวไทย
คืออันนี้ขยายได้ไหมผู้เคลื่อนไหวนี่ขยายได้ไหมนะ
ได้ครับไม่ได้ครับประมาณนี้
วันนี้นะ
ครับผม
โอเค นี่ โอ้แต่แดงนะเนี่ย
อันนี้สูงใกล้สูงใกล้ครับ
แต่ว่า โอเคแต่ว่ามันจะเคลื่อนลงข้างใต้หน่อยนึงนะ
ครับเฉียงใต้หน่อย
เฉียงใต้มาก็พระประแดงพระสมุทรเจดีย์
เราจะโดนช่วงล่างหน่อย
ช่วงล่างจะโดนแถวไอ้ทุ่งครุ
ครับผม
บางขุนเทียน
บางนา
แต่ก็ปลายแล้วใช่ไหม
ปลายฝนแล้วครับเพราะว่า
มันก็จะค่อยกระจายลง
ปลายกลุ่มฝนแล้ว
โอเคก็ระวังตัวครับพวกเรานะ
ครับผม
ก็อยู่ในพื้นที่แต่ว่าก็ได้พร่องน้ำเข้าสู่ระบบปกตินะผมว่าแถวแสนแสบ
ครับผม ประมาณ2 วันครับ
2 วันนะ
จะเข้าที่
โอเคก็เพราะว่า2 วันคือ
หมายถึงจากระดับที่ขึ้นสูงสุดจะลงมาอยู่ระดับ
ตอนนี้เนาะก็ตอนนี้ก็เข้าที่แล้ว
เดิม ครับผม
นะก็พร้อมที่จะรับมือ ฝนที่จะมาเติมได้ในระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์คืนนี้นะเดี๋ยวก็จะคอยเฝ้าดู เจ้าที่กทมก็พร้อมไหมพวกเราพร้อมไหม
พร้อมครับ
แตรเฮ้ยวันนี้ไปใส่ชุดเป็นทีมเลยเนี่ยสีเขียวเนี่ย นะ
รู้สึกไม่เหมือนคนอื่น
อะไรนะ ดูแบบเป็นทีอ๋อนี่คนนี้ไม่ได้อ่านรายกลุ่มใช่ไหม ไม่ได้อ่านรายกลุ่มเหรอไม่ได้ใส่เสื้อเขียวมา ไม่ได้อ่านรายกลุ่ม นี่รอ เอ๊ะทำไมไม่ได้ใส่เสื้อสีเขียวว่าอะไรปกติ
เสื้อทีมครับ
ตัวใครตัวมันป่ะ
เสื้อทีม
นะ เอ๊ะปกติดูมันมั่วๆกันนี้นะครับ ก็ดีนะครับ แล้วก็มีท่านทหารมาประจำอยู่หนึ่งท่านแต่ว่าท่านออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะครับก็กรุณาให้มาดูตลอดนะดีเพื่อประสานงานจะได้ช่วยกันประจำที่ห้องนี้เลยนะครับ ออกเวรกี่โมงพวกเรา
พรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้าเลย
ครับผม
ไอ้ฝนก้อนนี้มันก่อตัวเมื่อไหร่เนี่ย เห็นนานยังก้อนนี้
ตั้งแต่ประมาณ4 โมงเย็นครับอยู่นอกพื้นที่
อ๋อเห็นจากข้างนอกพื้นที่นะ
ครับผม
โอเคเมื่อกี้อยู่นู่นโอ๊ยมันเริ่มดูมันจางๆลงเหมือนนะ
นอกพื้นที่ ครับมันแตก
มันแตกใช่ไหม
กระจายตัว
โอเค
กระจายตัวเนี่ยฮะ
โอ้ลงไปข้างล่างแล้วเหรอ
กระจายตัว
อ๋อกระจายตัว
ส่วนนี้กระจายตัวส่วนนี้จะเข้มหน่อย
โอเคก็อยู่ด้านก็พวกทางปากน้ำอาจจะเข้มหน่อยนะ
ครับผม
โอเคกับลาดกระบังแล้วก็มีนบุรีโดนหน่อยนึง
เริ่มกระจายแล้ว ไม่น่าจะหนาครับ
โอเคโอ้เห็นมาแล้วหวาดเสียว
ไม่เหมือนคราวก่อน
ลุ้น คราวก่อนมันอ้อยอิงเงิน
ครับไม่ไปเลยครับ
แต่แปลกนะ คราวก่อนเนี่ยมาจากทางนี้ซ้ายไปขวา ใช่ไหม
แล้วฝั่งนี้ข้างบนก็ลงมา
อ๋อ
พอมาเจอกันแล้ว
หมดอ๋อใครแล้วมีสองลูกมาเจอกันนครปฐมก็ลงมาด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เลยมันก็เลยตีอยู่ในกรุงเทพอันนี้มาอาทิตย์เดียว
ครับ และไม่ขึ้นตัวเลยจะน้ำลงตามตัว
อ๋อก็ให้ไปเร็วๆแต่ดูมันเคลื่อนตัวเร็วนะที่นี่
เร็วครับเร็ว เท่าที่สังเกตถ้าแต่ละช็อตประมาณนี้จะเร็วดูแล้ว
จะเร็วนะชั่วโมงนึงก็น่าจะผ่านไป
ครับน่าจะผ่านไปชั่วโมงครับ
โอเคสนุกดีครับ เฮ้ยผมไม่ได้เหนื่อยนะผมก็มานั่งดูจอทีวีไม่ได้เหนื่อยไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้ก็คล้ายๆการพักผ่อนแหละมาเจอเพื่อนร่วมงานมานั่งคุยเขาอยู่บ้านเครียดกว่านี้ ออกมาอย่างนี้แหละพักผ่อนมาดูข้อเท็จจริงจะได้สบายใจ อยู่บ้านก็นั่งไม่ติดหรอกครับก็ต้องมาคอยหาข้อมูลอยู่ดี <laughs> มาดูอย่างนี้แหละ ครับโอเค ไม่เป็นไรนะพวกเราก็จะคอยเฝ้าอยู่คอยเฝ้าระวังให้ มันจะลงฉลับลงใต้หน่อยนึงนะดูเหมือนตะวันตกเฉียงใต้นะ
ครับผม
ลงทะเลไป โอเค พวกเราเป็นไงครับที่บ้านเห็นมีหลายคนบอกว่าฝนไอ้ฟ้าแบบมาฟ้ามืดลมแรงเนาะ เมื่อกี้ขับรถมายังกลัวเลยเลยต้องขับแวะมาก่อนที่นี่ก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวดูระดับน้ำฝนนี่เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างสะสม1 ชั่วโมงหน่อย ก็ยังไม่เพิ่มมากนะ
ยังไม่เพิ่มครับ
ยังไม่เพิ่มอันนี้อัปเดตไหมเนี่ย
อัปเดตครับหลวงแพ่งที่เดิม
หลวงแพ่ง22 มิล
ก็ อาจจะเพิ่มมาหน่อยนึง
อ๋อมีประชาสำราญ เพิ่มมา22 5.5 มิล
ครับ
คลองแสนแสบ 4.5 มิลนะครับหนองจอก 4 มิลลาดกระบัง 3.5 มิล ก็ยังน้อยกว่าวันนั้นนะวันนั้น180 160มิล
ครับใช่ครับ
แต่วันนั้น24 ชั่วโมงใช่ไหม โอเคอันนี้ก็22 มิลหลวงแพ่งก็น่าจะอาจจะผ่านมาแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะเลยไปแล้วครับ
โอเค แต่ผมดูแล้วผมก็เป็นห่วงคลองประเวศเหมือนกันเลยเนี่ยนะ โอเคดูมันกระจายลงนะเมฆมันกระจายลงด้านล่าง โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะสบายดีครับพวกเราโอเคก็เดี๋ยวคอยเฝ้าดูนะฮะ ถ้ามีอะไรจะรายงานพวกเราต่อนะก็พักผ่อนครับคืนวันอาทิตย์ ดูหนังดูละครกันไปนะฟังเพลง อยู่กับครอบครัวแล้วเดี๋ยว มีอะไรก็จะรายงานความคืบหน้าให้ไม่ต้องห่วงนะครับน้ำก็พร่องกันเต็มที่หน่วยงานก็พร้อมทหารก็พร้อมจะช่วยเราพร้อมอยู่นี่ตลอดฮะ standby ทุกที่ทุกคนนะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทหารก็จะช่วยไปขุดลอกคลองลาดพร้าวร่วมกับเรา ก็ดีอุ่นใจไหมมีทหารมาอยู่ใกล้
ครับ
ดีไหม <laughs> อ๋อไม่น่าแต่งตัวเรียบร้อยเลยอ๋อไม่น่าละอ๋อโอเคดีครับ ดีนะช่วยกันก็ทุกคนก็ ช่วยกันแก้ปัญหานะครับก็น่าจะผ่านไปได้นะ มันจางลงนะ
จางมันก็แตกตัว
แตกตัว
อาจจะหมดแรงก็ได้เพราะมาไกล
อ๋อมาไกลนะมันมาจากแปดริ้วเลย
ครับไกล
มาไกลแล้วเจอภูเขาด้วยมั้งมันเป็นเนินขึ้นมาตรงเนี้ย โอ้ยลุ้นกันหน้าดูเลยไหมโอ้มันลงไปข้างล่างกันนะเนี่ย
ครับ ลงแนวใต้เฉียงใต้หน่อยหนึ่ง
ลงแนวล่างตะวันตกเฉียงใต้ โอเค ลมแรงมากจตุจักรเขาบอกนะครับ นะ ลาดกระบังเขาบอกจบแล้ว
น่าจะเบา
น่าเลยเนี่ยโอเคครับ ดีนะ สู้ๆนะพวกเราไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เครื่องสูบน้ำก็เดินเต็มที่ตอนนี้ก็พร่องน้ำนะ โอเคครับนะขอบคุณนะพี่ๆทุกคนนะครับพี่ทุกคนนะขอบคุณพวกเราทุกคนนะ
ครับ
เดี๋ยวผมอยู่ที่นี่แป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินจะไลน์ไป ยังไม่มีใครโทรมารายงานอะไรใช่ไหม
ก็มีบ้างครับแถวหนองจอก
มีประชาชน
หลังจากว่าฝนตกหนัก
ครับเขาบอกว่าฝนจะตกเยอะแต่วันนี้ไม่เยอะครับ
พวกเยอะไหม
ก็ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่ท่วมนะ
เขากลัวจะแบบวันที่20ครับ
โอเคครับดีแล้วก็มีพวกเราช่วยกันรายงานมีอะไรเราโทรเข้ามารายงานนะครับเบอร์อะไรเบอร์นี้
02
248
02
246 0317
ศูนย์เลยเหรอ
02
2485115ครับ
2485115
ครับ
เบอร์นี้นะ 02 248
ครับ
5
5115แต่เท่าที่จำเป็นฮะไม่ต้องโทรมาคุยกับพี่กันนะเขา งานเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่เท่าที่จำเป็นโทรมาแจ้งเหตุน้ำท่วมอะไรได้ นะครับโอเคนั้นลาทุกคนกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคยังไม่ได้มากนัก สวัสดีนะครับพวกเรา มาให้กำลังใจพวกพี่น้องที่นี่ก่อนผมเดินเข้ามาเขายังไม่รู้ผมมานะตกใจดีไม่ได้พูดถึงผมเนี่ยพูดถึงผมเนี่ยเมื่อกี้ โอเคครับอ๋อเมื่อกี้เขาดูไลฟ์เราอยู่ใช่ไหม
ครับดูได้
ดูไลฟ์ที่ลาดกระบังอยู่
ไปลาดกระบังครับ
ก็เลยนึกว่าไม่มาที่นี่ใช่ไหม โอเค